เอาเอาใครจะถ่ายรับถ่ายรูป เอามือถ่ายรูปถ่ายกล้องเอา จับบิดเออนี่ดูดูดิไง
เออ นี่เหรอ
โอเค เวลาคุณลุงจับยกก็ยกแล้วก็สายมาค่อยๆสายนะลูกค่อยๆถ่าย
โอเค
อย่าให้ตาลาย
โอ้ตาเมื่อกี้หนูตาแล้วนะ
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม อาจารย์สมชายกำลังจะขนไม้เข้าบ้านนะครับ ลองตามดูว่าอาจารย์สมชายจะเอาไม้นี้ไปเพื่ออะไรนะครับ ติดตามนะครับ
ดี
เอา
ยัง
พูดได้นะลูกหายใจได้ หายใจได้พูดได้นะ
อาจารย์สมชาย
<laughs>
อาจารย์สมชายกำลังทำอะไรครับ
กำลังขนไม้เข้าบ้าน
วันนี้ไปไหนมาครับลูก
ไปเอาไม้
เอาไม้ที่ไหน
เอาไม้ที่หน้าหมู่บ้าน
เราทำเราทำอะไรให้กับหมู่บ้านวันนี้
ทำความด
ทำความดี
ี
ทำความดี
ทำความสะอาด
เออ ทำความดีทำความสะอาดดีไหมลูกรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีสนุก
รู้สึกสนุกด้วยได้บุญด้วยเนาะ
ใช่
ได้บุญด้วย คนไปช่วยกันเยอะแยะเลย นับแล้วได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองคน
หันไปทำไม
นักแล้วได้เรามีวันนี้
คุณลุงบอกว่าอย่างนี้เนี่ย
เรามีคนไปช่วยกี่คน
แล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วทำไมต้องหันมาทางนี้ก็ให้ดูด้วยไงไม่ต้องดู
เราเราเรามีคนไปช่วยกี่คน
เดี๋ยวพอหันก็เขาก็เห็นเองอะ
อ๋อ อ๋อได้ยินนะ
ดีไหมลูกวันนี้รู้สึกดีไหม
รู้สึกดี
ดีมากๆเลย เราได้ทั้ง เราทั้งได้ทั้งใบไม้ ใช่ไหม
ใช่
ได้ทั้งใบไม้มาทำปุ๋ย ได้ทั้งไม้มาทำฟืน โอ้ อะไรจะดีแท้
ได้เยอะเลย
ได้เยอะเลย
โอ้ไม้เต็มเลย
เต็มเลย
ได้ไม้มาเต็มเลย หมดแล้ว ไม่หมดก็ไม่เอาแล้วเต็มบ้านแล้ว
พี่เตี้ยจักรยานเหรอ
เอาจักรยานมาลงเกะกะถนนเขา
เยสยกล้อด้วยอ่ะ ยกล้อด้วยอ่ะ
ยกล้อเหรอ โอ้โหยกทียกล้อเลยเหรอ
<laughs> หมดแล้ว เฮ้ย ขี่ชน ปัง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 
ไม้กวาดมาลูกไม้กวาดอยู่ไหนเมื่อกี้ เอามากวาดใบไม้กวาดรถทำความสะอาดให้จะน้อยเร็ว
ผู้กองสั่ง
ผู้กองสั่ง
กองสั่งแล้วพลทหารขี้เกลือต้องรีบปฏิบัติเลย
เป็นทหารขี้เกลือ
เราต้องให้เรียบร้อยเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะเอาไป วันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นไหม
เสร็จแล้ว
เสร็จสิ้นโอเคไหม โอเค ภารกิจเสร็จสิ้นโอเค ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ดูแลหมู่บ้านพวกเราทุกทุกคน วันนี้ช่วงที่เด็กเปิดปิดเทอมเราก็ยังได้ทำความดี กวาดถนน กวาดใบไม้ โกยขยะ ขนไม้ไปทิ้ง ส่วนที่มีประโยชน์อยู่บ้างเราก็เอาไม้กลับบ้านเราเพื่อที่จะเอามาต้มน้ำอาบ โอเควันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
เลยเหรอ?